สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กันนะคะ ทาสแห่งเจ้าบ้านจึงมาแจ้งแก่นายว่า นายเจ้าข้า ท่านได้หว่านพืชดีไว้ในนาของท่านมิใช่หรือ แต่มีข้าวละมานมาจากไหน นายก็ตอบว่า นี่เป็นการกระทำของศัตรู พวกทาสจึงถามว่า ท่านปรารถนาจะให้พวกเราไปถอนและเก็บข้าวละมานหรือ แต่นายตอบว่า อย่าเลย เกลือกว่าเมื่อกำลังถอนข้าวละมานจะถอนข้าวดีด้วย ให้ทั้งสองจำเริญไปด้วยกันจนถึงฤดูเกี่ยว และในเวลาเกี่ยวนั้นเราจะสั่งผู้เกี่ยวว่า จงเก็บข้าวละมานก่อน มัดเป็นฟ่อน เผาไฟเสีย แต่ข้าวดีนั้นจงเก็บไว้ในยุ้งฉางของเรา พระคัมภีร์ที่ยกมานี้เชื่อว่าจะหนุนใจและเตือนใจพี่น้องได้เป็นอย่างดี ยอมรับว่าเราหลายคนมีความไม่เข้าใจไม่สบายใจว่าในสังคมของพระเจ้าที่เหมือนผืนนาเดียวกัน พระเจ้าได้ก่อร่างสร้างแต่สิ่งดี แต่เหตุใดจึงมีบุคคลหรือสัญญาณที่ไม่ดีเข้ามาปะปนอยู่ในนาของพระองค์ เราหลายคนอาจถามนาย เช่นพระคัมภีร์ที่ยกมาว่า นายจะให้เราถอนข้าวละมานทิ้งไปหรือไม่ และเชื่อว่าจะมีคนงานของนายหลายคนมาก อาสาจะช่วยถอนข้าวละมานนั้นทิ้งไป คำตอบจากนาย หรือเราเข้าใจได้ว่าคือองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของที่นานั้นตอบชัดว่า อย่าเลย เพราะการถอนข้าวละมานนั้นอาจทำให้เราพลาด ไปถอนข้าวสาลีไปด้วย ให้รอเวลาที่จะเก็บเกี่ยวสุดท้ายค่อยจัดการในคราวนั้น เราจะเชื่อฟังเจ้านายหรือไม่ หรือยังคงจะมีจิตอาสาแรงกล้าขอเข้ามาถอนให้สิ้นซากไปจากนาของพระเจ้า ข้าพเจ้าพบว่าแม้เราจะได้รับหน้าที่โดยตรงจากนายให้ดูแลที่นาผืนใดก็ตาม เราก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งนายที่สั่งไว้เป็นลายลักษณ์อักษรได้ชัดเจนว่าอย่าเลย เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายก็มีหน้าที่เพียงเฝ้าระวัง อย่าให้ใครเข้ามาหว่านข้าวละมาน และอย่าให้ข้าวสาลีของนายที่หว่านไว้กลายพันธุ์ไปในที่สุด แค่นั้นก็พอ ไม่ต้องอาสาวิ่งไปถอนข้าวละมานเหล่านั้นเลย จริงหรือไม่ เราต้องไม่ลืมว่าพระเจ้าทรงโปรดให้เราทั้งหลายเชื่อฟังมากกว่าการปรนนิบัติรับใช้เกินคำสั่งแน่นอน ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน